หูตัวนี้ได้ยินหรือเปล่า บอกได้ยินดีอยู่ เคยได้ยินมาว่าหูดับตับไหม้ <laughs> ผมเลยสงสัย วันนั้นพอดีรีบกลับไปหน่อยเลยไม่ได้ รายละเอียด
ครับอ๋อเอาหูดับตับไหม้นะครับโอเคครับมันเป็นภาษาของโบราณนะครับแต่ว่ามันมีความเป็นวิทยาศาสตร์สูงมากเนื่องจากนะครับในร่างกายเราเนี่ยอวัยวะที่คุมร่างกายสูงสุดจริงๆคือตับตับทำงานกว่า500หน้าที่นะครับคุมสมดุลฮอร์โมนการเผาผลาญการย่อยอาหารทุกอย่างตับนะครับทีนี้เสร็จตับเนี่ยจะทำงานมากที่สุดกว่าทุกอย่างในร่างกายโดยเฉพาะการจับสารพิษเมื่อไหร่ที่มี
ครับผมครับผม
toxin มีสารพิษหรือมีอะไรที่คุกคามร่างกายในระบบเลือดมากๆเนี่ยตับจะซับพิษจากพิษต่างๆที่โจมตีร่างกายให้เร็วที่สุดโดยที่ว่าถ้าพิษเหล่านี้เนี่ยมันเข้าหัวใจมากๆเราจะตายทันทีเลยเราตายรวดเร็วตับมันจะบล็อกให้เร็วที่สุดบล็อกสารพิษบล็อกสารพิษเอาสารพิษเข้าตัวเองทีนี้เวลาที่ตับจับสารพิษมากๆเนี่ยครับ ตับจะค่อยๆสูญเสียสภาพการทำงานคือมันเริ่มเกิดความร้อนมันเหมือนเครื่องยนต์ที่ทำงานมาก พอทำงานมากเร่งเต็มเกเต็มที่เลยเนี่ยมันเกิดการร้อนขึ้นอุณหภูมิในตับจะร้อนขึ้นจะสูงขึ้นพออุณหภูมิในตับสูงขึ้นเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ทำคือตับจะระบายนะครับเขาเรียกว่าคลื่นโปรตอน ถ้าเป็นทางวิศวกรรมศาสตร์ไฟฟ้าเขาเรียกโปรตอนนะครับถ้าเป็นทางภาษาแพทย์ทางเลือกเนี่ยเขาเรียกว่าพลังปาน พลังนะครับพลังชีพมันจะผลักดันเหมือนกับระบายความร้อนเนี่ยออกทางหู นะครับเหมือนเครื่องยนต์นะครับมันจะระบายความร้อนออกทางท่อไอเสียตับจะระบายความร้อนออกทางหู ตลอดเวลา ทุกคนจะไม่รู้ตัวนะครับทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ตับจะมีเส้นประสาทที่เชื่อมกับหูที่ระบายโปรตอนหรือระบายคลื่นความร้อนเนี่ยที่มันทำงานจากข้างในเยอะเนี่ยออกจากทางหูพอระบายออกความร้อนมากๆมันจะกดประสาทหูทำให้หูอื้อ ไม่ได้ยิน นะครับเขาเลยบอกว่าหูดับเพราะตับไหม้ตับมันร้อนจึงทำให้เส้นประสาทหูถูกกดการทำงานคนสมัยใหม่นี่นะครับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยชัดเจนมากทุกวันนี้เขาวัดอุณหภูมิวัดไข้ของคนเขามีประหลอดชนิดที่เสียบเข้าไปในหูแล้วก็วัดความร้อนจากหูว่าร่างกายร้อนแค่ไหน เวลาที่เราป่วยไม่สบายความร้อนจะถูกเร่งเมตาบอลิซึมขึ้นที่ตับมากที่สุดเพื่อเร่งอุณหภูมิร่างกายขึ้นมานะครับตรงนี้จึงเป็นคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์เรื่องหูดับตับไหม้นะครับ โอเคครับผม ข้อแรกนะครับ ไวรัส B นะครับเป็นไปได้ไหมที่มาล้างพิษตับแล้วไวรัส B มีโอกาสที่จะหายนะครับตอนนี้มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว นะครับไวรัส B เนี่ยเป็น โรคชนิดหนึ่งที่ แผนปัจจุบันนะครับ รักษาโดยที่ว่าจะให้คำแนะนำว่ามันไม่มียารักษาที่จะฆ่ามันได้แต่มียาที่ต้องกินไปเรื่อยๆคือยาต้านไวรัสมาดูก่อนนะครับว่าทำไมต้องต้านไวรัส นะเนื่องจากนะครับไวรัสเนี่ยมันเล็กมากมันเล็กกว่าเซลล์ในร่างกายเรานะครับ มันจะลงมานะครับมาแพร่พันธุ์มาทำลายร่างกายเรานะครับแต่ว่าตัวมันเองเนี่ยไม่เท่าไหร่ไวรัสนี่ไม่ได้มีฤทธิ์อะไรมากเท่าไหร่นะครับมันปกป้องตัวมันเองไม่ได้ด้วยซ้ำเวลามันอยู่ในร่างกายคน แต่ว่ามันจะมีข้อพิเศษของไวรัสคือมันจะมีเสื้อเกราะที่แข็งแกร่งมากที่หุ้มตัวมันเอาไว้เป็นไขมันเขาเรียกว่า lipid coat นะครับไขมันตัวนี้เนี่ยเป็นไขมันชนิดที่ เซลล์ในร่างกายมนุษย์เนี่ยทำลายมันได้ยากมากนะครับยกเว้นว่าเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเราจะมีประสิทธิภาพสูงจริงๆถึงสามารถที่จะทำลายไอ้เกาะไขมันตัวนี้ของมันได้นะครับทีนี้ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย เขาก็จะพยายามให้ยาต้านไวรัสเข้าไปเพื่อให้ไวรัสบีมันไม่ฟุ้งขึ้นมาแต่ให้มันขยายตัวช้าลงดอกมันเอาไว้กับที่ นะครับ แต่นะครับไม่สามารถฆ่าได้ จริงๆแล้วยาที่จะฆ่าไวรัสบีในร่างกายมนุษย์เนี่ยมีได้นะครับไม่ต้องเอายากน้ำมันเบนซินโซดาไฟ กินเข้าไป นะครับพอเรากินเข้าไปเนี่ยโซดาไฟจะทำลายไอ้พวก เยื่อเสื้อโค้ทข้างนอกของมันนะครับ lipid coat ของมันแตกเนี่ยตายหมดทั้งยวงเลยไวรัสบีนะครับกินน้ำมันเบนซินเข้าไปก็ตายยกยวงเลยแต่เราตายวันนั้นเหมือนกัน เซลล์ในร่างกายเราไม่มีความทนทานพอที่จะรับตรงนี้ได้ วิทยาศาสตร์จึงไม่สามารถที่จะมียาอะไรที่จะละมุนพอที่จะ save เราไว้แล้วก็ทำลายเฉพาะเสื้อเกราะมันทำไม่ได้จึงเป็นโรคที่ชัดเจนว่ามันไม่มีทางรักษาหาย แต่ปรากฏว่าตอนนี้วิทยาศาสตร์นะครับวงการวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เริ่มที่จะ สังเกตอะไรบางอย่างเห็นเยอะขึ้นแล้วว่ามีคนหลายคนที่มีไวรัสบี และทำการเข้าคอร์สติดกันหลายๆครั้งปรากฏว่าตรวจหาไม่เจอกลายเป็นคนปกติ โดยเฉพาะนะครับอาจารย์ใหญ่ในศีรษะอโศกอาจารย์แก่นฟ้าอาจารย์แอดนะครับ เป็นไวรัส B หรือ C ผมจำไม่ได้เป็นรุนแรงมากเลยนะครับ B ใช่ไหมครับเกือบเสียชีวิตเลยนะครับ เยอะมากตรวจดูเลยมหาศาลเลยพอหลังจากเข้าคอร์สอย่างต่อเนื่องเรื่อยหายไป นะครับ ออกไปได้เพราะว่าในขณะที่ไวรัส B จะอยู่ในตับ เวลาที่พอเวลาเรากินน้ำมันมะกอกเข้าไปนะครับ น้ำมันมะกอกเนี่ยจะเข้าไปในตับไม่ได้คือจะลงได้แค่ลำไส้เล็กแต่พอมันจะย่อยในลำไส้เล็กแล้วมันจะเข้ากระแสเลือดพอมันเข้ากระแสเลือดมันจะถูกส่งไปอัดที่ตับตรงๆเลยน้ำมันมะกอกพวกนี้มันจะถูกย่อยสลายเป็นกรดไขมันจำนวนมหาศาล พอกรดไขมันพวกนี้เนี่ยครับมันมีคุณสมบัติพิเศษในการทำลายเสื้อเกราะของไวรัสได้ แล้วส่วนหนึ่ง ไขมันที่เข้าไปในตับมากหลังจากการกินน้ำมันแล้วเนี่ยนะครับตับจะถ่ายไขมันที่เป็นกรดไขมันพวกนี้ทิ้งออกมาอย่างรุนแรงในขณะที่ถ่ายลงมาเนี่ยนะครับ มันจะเกิดการเคลื่อนครั้งใหญ่ในตับทีนี้การเคลื่อนตรงนั้นเนี่ยครับน้ำย่อยที่ฉีดลงมาหรือว่าไขมันที่ถูกทิ้งลงมาอย่างรวดเร็ว มันจะจับเอาไวรัสเนี่ยออกมาจากในส่วนของตับด้วย นะครับมันจึงทำให้ปริมาณไวรัสบีตรงนั้นนะลดลงลดลงในหลายๆครั้งลดลงแล้วสองเนี่ย พอเวลาคนที่ร่างกายสะอาดขึ้นตับมันแข็งแรงขึ้นนะครับพอตับแข็งแรงขึ้นปุ๊บ ภูมิต้านทานในร่างกายเราสูงขึ้นมันก็ไล่เก็บไล่ฆ่าไล่เก็บไล่ฆ่าจนกระทั่งมันค่อยๆหายจนตรวจหาไม่เจอ นะครับ ผมเชื่อว่าไวรัสบีนะครับมันเป็นได้ทุกคนแหละ คนมีในบ้านเรามี10 คนน่ะมันจะไม่เผลอหรอครับว่าจะไปกินน้ำแก้วเดียวกันมันเผลอไหมครับจะไปหายใจจามรดกันมีแน่นอน ถ้าบ้านเราหรือญาติพี่น้องเรามีใครเป็นไวรัสบีเราเจอแน่นอน 100% แล้วทำไมเราไม่เป็นล่ะ ไวรัสบีมันจะเล่นงานได้เฉพาะตอนคนที่มีภูมิต้านทานอ่อนเท่านั้นเอง ดีไม่ดีทุกคนที่นั่งอยู่นี้รวมทั้งตัวผมมีไวรัสบีอยู่ในตัว แต่มันทำอะไรไม่ได้จนบางทีไปวัดก็วัดไม่เจอเลย นะครับตรงนี้นี่เองคือความสำคัญนะครับไวรัสบีไม่ใช่ว่าใครจะปราศจากมันได้นะครับแต่บางคนเนี่ยมีไวรัสบีมาเกิดมาอยู่กับตัวเขาตั้งแต่เขาอายุ12ปี แต่เขาก็ใช้ชีวิตจนอายุ92ปีจนเขาแก่ตายโรคไวรัสบีก็ยังไม่สามารถฆ่าเขาได้ไม่สามารถออกอาการได้เลย นะครับแต่ใครที่ออกอาการแล้วคือภูมิต้านทานในร่างกายเราระบบร่างกายเราไม่แข็งแรงพอมันถึงออกอาการได้ นะครับ เชิญครับ
จะขอถามอาชัยนะคะ
ครับ
ปัญหาแรกคือตอนเช้าที่เราทุบขากันเนี่ยนะคะ ทุบได้เฉพาะตอนเช้าเลยคะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็
ครับเส้นลมปราณถุงน้ำดีครับ
ปัญหาที่สอง นะคะ
ครับ
คือหลีกเลี่ยงการกินเนื้อสัตว์ ถ้าเราเอาเนื้อสัตว์ไปต้มแล้วเป็นน้ำซุปอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าน้ำสกัด ที่เขามีขายกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ปัญหาที่สามนะคะ การที่เราทำดีท็อกเนี่ยประจำ วันละ1 ครั้ง จะมีปัญหาอะไรกับสุขภาพไหมคะ
โอเคครับผม3 ข้อนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ข้อที่1การทุบเส้นลมปราณถุงน้ำดีนะครับโอ้ทุบมันได้ทั้งวันครับนั่งๆอย่างนี้ก็ทุบไปเล่นทุบเล่นไปได้เลยไม่มีปัญหาครับมันกระตุ้นนะครับมันกระตุ้นร่างกายเพียงแต่ว่าตอนเช้าน่ะ เรา ทาง ที่นี่ผู้จัดนะครับเขาพาเราทุบในตอนเช้าเพราะว่าเรากำลังสดชื่น นะครับแล้วก็คือก็สอนให้เราทำในช่วงนั้นนะครับจริงๆแล้วทำมันได้ทั้งวันทุบมันได้ตลอดนะครับแต่อันนั้นเป็นกิจกรรมที่เขาทำร่วมกันเพื่อเรียนรู้ด้วยทุบได้ตลอดครับเวลาไหนก็ทุบได้ นะครับทีนี้นะครับข้อที่2เนื้อสัตว์นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ไปกินเนื้อสัตว์ตรงๆเรากินแบบเฉียงๆอ้อมๆถากๆโดยการเอาเนื้อสัตว์ไปต้มแล้วกินเป็นน้ำซุปใช่ไหมครับเอาไปตุ๋นไปอะไรก็ช่างแล้วกินน้ำซุปนั้นได้ครับกินตรงๆยังได้เลยครับก็กินมาตั้งนานแล้วไม่เป็นไร ใช่ไหมครับเพียงแต่ว่า ยิ่งถ้าเรา save เราได้มากเท่าไหร่ เราจะอายุยืนขึ้นเท่านั้นเราจะทำร้ายร่างกายตัวเองน้อยลงเท่านั้น นะครับตรงนี้ก็แค่ เหมือนกับว่าเราได้ลดแล้วเอาเท่าที่เราทำได้นะครับคือบางครั้งเราฟังดูมันน่ากลัวเนาะกินเนื้อสัตว์ทำให้ป่วยอย่างนี้ ไม่มีใครบังคับเราหรอกครับเราจะกลับไปกินเนื้อสัตว์เหมือนเดิมก็ได้แต่ว่าพอถ้าเราเนี่ยรักชีวิตของเราเราอยาก save ชีวิตของเราไว้ บางครั้งเราทำยากแล้วเกินทำไม่ได้เราทำเท่าที่เราทำได้สูงสุดอย่างคนที่จะมาต้มแล้วดื่มแค่น้ำซุปผมก็ถือว่าดีมากเลยนะ ถ้าเขาทำได้อย่างนั้นแล้วกลับแทนที่เขาจะไปกินเนื้อต่อนๆแล้วเอาเข้าไปค้างในร่างกายนานเพราะว่าถ้าเขากินแบบนี้ พวกนี้มันจะอยู่ในร่างกายเขาไม่นาน นะครับมันจะน้อยลงมันจะมีผลต่อร่างกายเขาน้อยลงนะครับมันเหมือนกับ บุหรี่อะครับ ไอ้คนหนึ่งเนี่ยครับ สูบบุหรี่เสร็จปุ๊บแล้วเราไปนั่งข้างคนสูบบุหรี่นะครับระยะเผาขนเลยแบบดมควันเขาที่ออกมาเลยปอดเราจะพังเร็วมากขยับออกไปอีกเมตรหนึ่งเราก็จะอยู่ได้นานขึ้นแต่เราก็จะสะสมเหมือนเดิมขยับออกไปอีก3 เมตรเรายังได้กลิ่นไปปลายอยู่แต่ว่ามันน้อยลงเหมือนกัน มันจะ save ร่างกายเราให้เสียหายน้อยที่สุด นะครับแล้วก็นะครับข้อเมื่อกี้ข้อสุดท้ายการทำดีท็อกนะครับทำหมายถึงว่าวันละครั้งได้ไหมใช่ไหมครับจะเกิดอันตรายเกิดอะไรไหมอย่างนี้นะครับ เท่าไหร่ก็ได้ ตามความพอใจเราทำแล้วมันรู้สึกสบายโล่งทำไปเลยครับใครอยากทำวันละ2 รอบก็ทำไป ใครอยากทำวันละรอบก็ทำไปใครอยากทำเดือนละรอบก็ทำไปนะครับการทำดีท็อกจริงๆแล้วเรามองมันเหมือนแทรกแซงร่างกายปกติธรรมชาติมนุษย์ต้องขี้เองออกมาจากตูดเบ่งเองไม่ต้องไปสวนไม่ต้องไปอะไรใช่ไหมครับ เราคิดว่านี่คือธรรมชาตินะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วมนุษย์ทำอะไรหลายอย่างที่ฝืนธรรมชาติหรือไม่เป็นธรรมชาติด้วยนะครับเช่น ทุกวันนี้ที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเราแปรงฟันคิดว่ามันเป็นธรรมชาติหรือเปล่าครับ สัตว์ที่เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ไม่มีแปรงสีฟันมนุษย์ที่เกิดขึ้นมายุคแรกๆของโลกนี้ก็ไม่มีการแปรงฟัน ธรรมชาติคือคนคือไม่ต้องแปรงฟันธรรมชาติของเสือก็ไม่แปรงฟันวัวก็ไม่ต้องแปรงฟันแล้วทำไมคนแปรงฟัน นะครับเพราะคนเริ่มที่จะฉลาดขึ้นแล้วเริ่มที่จะเข้าใจว่าอ๋อ เราไม่แปรงฟันเราก็ไม่ตายแต่ว่าถ้าเราไม่แปรงฟันแล้วเรากินอาหารกินไอ้นู่นไอ้นี่มันไปติดอยู่เนี่ยมันจะสร้างแบคทีเรียมันจะสร้างแมงนู่นแมงนี่มากัดฟันผุมาทำให้เกิดปัญหาช่องปากขึ้น เราก็เลยคิดจะล้างปากของเราทุกวันโดยการแปรงฟัน พอเราแปรงฟันเราก็รู้สึกปากเราสดชื่นสะอาดพอสดชื่นสะอาดเราก็รู้สึกว่าดีวันหนึ่งถ้ามีคนมาบอกว่าเฮ้ยคุณเนี่ยทำไมไปทำผิดธรรมชาติธรรมชาติเกิดมาไม่เคยแปรงฟันคุณไปดูพวกมูเซอร์พวกชาวเขาตาไกอะไรพวกนั้นเขาไม่แปรงฟันเลยเนี่ยธรรมชาติคนก็เกิดมาเป็นงั้น เราก็จะรู้สึกว่า ไอ้นี่เราทำตรงนี้แล้วมันดีแล้วมันก็รู้สึกว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายมัน save ร่างกายได้เราก็ยังไงเราก็ไม่เลิกใช่ไหมครับการดีท็อกก็เหมือนกัน มีหลายคนที่เขาทำดีท็อกกันอยู่ทุกวันแล้วเขาก็ดีกับร่างกายเขาก่อนนั้นเขาป่วยมาตลอดเลยเขาเป็นคนโรคลำไส้มีปัญหาพอเขาดีท็อกร่างกายก็ดีขึ้นอะไรก็ดีขึ้น แล้วถ้ามีคนไปถามว่าเฮ้ยคุณจะไปดีท็อกทำไมการดีท็อกเนี่ยมันฝืนร่างกายมันผิดธรรมชาติไม่ต้องไปทำเยอะขนาดนั้น นี่คือเรื่องเฉพาะบุคคล ใช่ไหมครับเหมือนกับการแปรงฟัน เราเอา ยาสีฟันเอาแปรงสีฟันเข้าไปแปรงในปากนี่คือการล้างปากเราเอาน้ำใส่ขวดฉีดสวนเข้าไปในลำไส้นี่คือการล้างลำไส้ ล้างได้ ตามใจชอบใครที่เพียรทำแต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่เกินวันละครั้งนะครับบางคนก็2 ครั้งบางคนเพราะทำแล้วเขารู้สึกยังไงสมมติว่าเมื่อก่อนร่างกายฉันก็สบายดีฉันไม่เคยต้องมาทำดีท็อกแต่ปรากฏว่าพอเขามาพาฉันทำดีท็อกแล้วฉันก็มีความรู้สึกว่าทำไมฉันขี้ได้มากกว่าปกติประมาณ2 เท่าแล้วรู้สึกตัวฉันเบาลงรู้สึกมันโล่งสดชื่นโอ้เขาได้สัมผัสแล้วว่าประสิทธิภาพร่างกายเขาเพิ่มขึ้นจากการทำสิ่งนี้เขาก็สามารถทำได้เรื่อยๆนะครับให้สังเกตนะครับจากตัวเราว่าเราทำแล้วรู้สึกดีไหมแต่ถ้าบางคนทำแล้วมันไม่เท่าไหร่เลยอะไรอย่างนี้ครับมันก็ไม่รู้สึกอะไรก็ธรรมดาเฉยๆอย่างนั้นไม่ต้องทำบ่อยก็ได้นะครับนานๆครั้งก็ได้ นะครับ สำหรับเดี๋ยวโทษนิดหนึ่งนะครับสำหรับผมนะครับการไม่ขี้1 วันผมเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตของผม ไม่ได้อาบน้ำ5 วันผมยังถือว่ามันเป็นเรื่องไม่ใหญ่ถ้าไม่ได้ขี้1 วันสำหรับผมนะครับ เพราะว่าภายในเนี่ยขี้เนี่ยถ้าค้างอยู่ในร่างกายแล้วไม่ออกภายใน24 ชั่วโมงออกซิเดชันมันเยอะ มันเป็นอนุมูลอิสระอีกมากมันเป็นแก๊สมีเทนอีกมากนะครับไอ้ไม่อาบน้ำ5 วันเชื่อไหมครับไม่ตายไม่อาบน้ำ2 ปียังไม่ตายลองไม่ขี้กี่วันตายครับ นี่ไม่ขี้สำคัญกว่านะครับอ่ะเชิญครับเมื่อกี้ยกมือ
สวัสดีค่ะ
ตอนแรกนะครับว่าการนวดนะครับเอาเป็นว่าตีขุมรวมไปทั้งหมดนะครับนวดมันทุกจุดที่มีผลต่ออวัยวะในร่างกายแล้วกันจะถุงน้ำดีจะตับจะไตจะอะไรก็ช่างนะครับคือนวดแล้วสบายตัวไม่มีปัญหาหรอกนะครับนวดได้เรื่อยๆเพราะนวดแล้วรู้สึกผ่อนคลายนวดได้เลยตรงนี้จะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่า ถ้าเราเอาแต่นวดแต่เราก็ทำให้ร่างกายเราเป็นเลือดพิษตลอดเวลาแล้วไม่ได้แก้ไขไอ้อย่างนี้ไม่หายนวดก็ไม่หายนะครับ ที่สำคัญคือเราต้องแก้ที่สำคัญด้วยเพราะว่าร่างกายมนุษย์เวลามันจะเจ็บมันจะป่วย มันไม่ได้เรื่องเส้นอย่างเดียว มันไม่ได้เรื่องลมหายใจอย่างเดียวมันไม่ได้เรื่องอะไรต่อมีอะไรอย่างเดียวมันหลายองค์ประกอบรวมกันโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญเลือดนะครับถ้าเลือดที่เป็นพิษอยู่นะครับความเจ็บป่วยที่มาจากเลือดเป็นพิษเนี่ยไม่มีทางหายง่ายยกตัวอย่างเช่นตาของเรามันเป็นต้อมันมีปัญหาอนุมูลอิสระกินอยู่ในดวงตาจึงเป็นต้อ เราก็ไปหาหมอจักษุหมอตาหมอตามีหน้าที่รักษาดวงตาเท่านั้นหมอตาก็จะให้ยาปฏิชีวนะจะลอกต้อหรือจะอะไรก็ช่างนะครับ แต่ปรากฏว่าหมอก็ได้รักษาตาให้เราแล้วเหมือนตาเราจะดีขึ้นแล้วหลังจากนั้น เรากลับมาเป็นอีกเกิดจากอะไร เกิดจากพิษที่อยู่ในลำไส้ อยู่ในตับอยู่ในกระแสเลือดมันหมุนอยู่ตลอดเวลา พอลอกไปแล้วมันก็ขึ้นมาตีอีกลอกไปแล้วมันก็ขึ้นมาตีอีกนะครับการแก้ปัญหาจึงต้องดูโดยองค์รวมที่สำคัญคือระบบเลือดนะครับถ้าระบบเลือดดีนะครับบางคนไม่ทุกข์ไม่นวดไม่อะไรมันก็ไม่ปวดนะครับ แล้วก็ข้อที่2ข้อเมื่อกี้เดี๋ยวขอโทษอีกนิดหนึ่งนะครับข้อที่2เลยนะฮะ
คนที่ผายลม
ผายลมโอเคครับ <laughs> จำได้แล้ว คนที่ผายลมนะครับเกิดจากอะไรเกิดจากอาหารก็ได้นะครับมันเป็นอย่างนี้ถ้าของบางอย่างกินแล้วมันตดแหลกแหลกลานนะครับอย่างเช่นถั่วต้มหรืออะไรอีกหลายอย่างอย่างที่เรารู้ใช่ไหมครับกินทุเรียนก็ตดใช่ไหมครับกินหลายอย่างตดถ้าอาหารนั้นเนี่ยเป็นอาหารที่ standard ทั่วไปเขากินแล้วตดนั่นคือปกติแต่ถ้าไอ้คนนี้กินกับ10คนเหมือนเพื่อนทั้ง10คนแต่ฉันตดอยู่คนเดียวแล้วกินวงไหนฉันตดวงเดียวคนนั้นอยู่คนเดียวเนี่ยอันนี้หมายถึงระบบร่างกายเรามีปัญหาแล้ว นะครับระบบเราร่างกายเรามีปัญหาส่วนหนึ่งนะครับตดเกิดจากอะไร ตดเกิดจากแก๊ส อาจจะเป็นโดยเฉพาะพวกมีเทนซัลเฟอร์ที่เกิดขึ้นในทางเดินลำไส้ใหญ่ ถ้าเกิดว่ามี ขยะ ของเน่ามันหมักเป็นแก๊สอุดตันไปเรื่อยๆนะครับ มันจะต้องระบายแก๊สออกถ้ามันไม่ระบายแก๊สออกนะครับโอ้ลำไส้เราแตกเลยทีนี้เวลามันออกมันจะดันออกทางข้างล่างอันดันออกตดก็ตดพูดนะครับลองดูง่ายๆครับใครตดอ่ะ ก่อนจะตดอ่ะเอาไฟแช็กมานะครับจุดไฟแช็กไว้แล้วเอาไปใกล้ๆตรงก้นของเราแล้วตดพูดเชื่อไหมครับไฟจะดันออกมาเลยติดไฟเลยครับนี่เป็นมีเทนนะครับแก๊สมีเทนมันติดทันทีทีนี้มันเกิดขึ้นต่อไอ้นี่มันหมักอยู่ในลำไส้ของเรา แต่ถ้าเกิดเราไม่หมักในลำไส้เราทำไงครับเอาถุงพลาสติกมาครับเอาถุงพลาสติกมาใบหนึ่งนะครับและเอาน้ำใส่ลงไปแล้วเอาเนื้อสัตว์เอาอาหารบูดเน่าใส่ลงไปแล้วก็ปิดถุงไว้นะครับทำถุงรีบๆแล้วมัดยางไว้สักพักหนึ่งถุงค่อยพองขึ้นพองขึ้นพองขึ้นนะครับท่านเอาไฟลนเอาไว้นะครับและเจาะปุ้งไฟลุกปุ๊บออกมาเลย ข้างนอกยังเป็นเลยแก๊สมีเทนข้างในยิ่งกว่า37องศา เกิดขึ้นได้มากทีนี้คนที่ลำไส้สกปรกนะครับหลายๆคนตดบ่อยตดบ่อยตดบ่อยพอทำดีท็อกซ์ลอกเอาของเสียในลำไส้ออกได้ล้างในระบบลำไส้แล้วเนี่ย มันไม่สร้างมีเทนแล้วนะครับเปลี่ยนอาหารใหม่นะครับแล้วก็ ดูแลเรื่องความสะอาดในลำไส้การทำดีท็อกซ์จะช่วยได้มากคนคนนั้นเขาได้ดีท็อกซ์ไหมครับ สะอาดพอมันสะอาดแล้วเนี่ยนะครับมันจะลดการเกิดแก๊สขึ้นนะครับก็2กรณีอาหารที่กินแล้วตดแน่นอนกับไอ้เรามันกินอะไรมันตดไปหมดนี่คือระบบการหมักเกิดมีเทนขึ้นภายในเยอะนะครับอ่ะเชิญครับมีใครต่อไหมครับเชิญเลย